นั่นน่ะเหรอครับ ลูกของนางวลัยอะ
ใช่ นี่แหละที่มันเห็นอดีตของแม่มันจนทำให้พวกเราจะซวยกันไปหมดเนี่ย
แล้วนี่ตกลงนายจะให้ผมทำยังไงครับเนี่ย
ขู่ให้มันกลัว จะได้หนีไปจากที่นี่สักที
และนี่คงไม่เล่นจนถึงขั้นเลือดตกยางออกเลยใช่ไหมคุณ
ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกเสี่ย เอาแค่ให้มันตกใจก็พอ
อืม เออ แล้วนางเด็กอีกคนหนึ่งล่ะ ที่มันบอกว่ามันเห็นวิญญาณนางโรมณี
ฮะ คนไหนครับ
ก็ เดี๋ยวกลับเข้าไปในงาน จะชี้ให้ดู
ไป
ยังกับแฟนกันแน่
ฉันหมั่นไส้จริงๆเลยนางจันเจ้าเนี่ย รวยแล้วยังไงถึงเจ้าของบ้านอะไรเงี้ย
น่าจะยุยายนุดีนะ
เอออยู่ไหนอะ
รู้เหรอ
เอ้า เอ้ยนั่นไง เฮ้ย อะไรอะ
ฉันทำไมเนี่ย
อุ๊ยตาย เมื่อกี้ยังเห็นสวีทกับพี่ปารมีอยู่แบบแมปแต่ทำไมตอนนี้ นางซินของเราไม่มีใครชวนเต้นรำเลยล่ะ
เดินโซซัดโซเซออกมาคนเดียว น่าสงสารเนาะ
โอ้ยจังน่าสงสารจัง
โถ ก็จะไม่ให้เดินโซเซออกมาได้ยังไงล่ะ ก็นายปรมีออกไปเต้นรำกับยายจันเจ้า ไม่สนนางสาวนุดีแม้แต่นิดเดียว
อุ๊ยโถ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  น่าสงสารจังเลยอ่ะ อุตส่าห์ใส่ชุดสวยมาออกงานทั้งทีนึงแต่สุดท้าย ก็แพ้แม่เพื่อนรักเขาจนได้
จะว่าไปแล้วเนี่ยนะ พี่ปารมีกับยายจันเจ้านี่เขาก็สมกันดีนะ คนหนึ่งก็ล่อหล่ออีกคนหนึ่งก็สวยนะ
โอ้ใช่ถูกต้อง
ที่สำคัญนะ รวยสมฐานะกันดีมากเลย
ข้อนี้ถูกที่สุด
ใช่
ผิดกับนางสาวผ้าคีริ้วของเรา
<laughs> จริงด้วยอ่ะ อย่ามายุ่งกับฉันได้ไหม
นี่นี่
โอ๊ย ฉันก็ไม่ได้อยากจะยุ่งกับเธอนักหรอก ฉันแค่อยากจะเตือนเธอให้หายโง่ คนอย่างนางจันเจ้าเนี่ยนะ เขาไม่เคยคิดจะหวังดีกับใครจริงๆหรอก ที่เขามาคบกับเธอเนี่ย เขาแค่อยากจะได้หน้าเท่านั้นแหละ
ได้หน้าล่ะ
โง่จริงเลย ฟังนะ ก็เธออ่ะมันเป็นเด็กอนาถา จันเจ้าเขายื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเธอมาดูแลเธอเนี่ย คนทั้งโรงเรียนเนี่ย ก็ต้องสรรเสริญเขา เขาก็จะกลายเป็น ที่รักของเพื่อนๆไงจ๊ะ
กลายเป็นขวัญใจเลย ใช่ถูกต้องเนาะ
อ่ะ แล้วดูให้เต็มตาดูความเป็นจริงสิ ทั้งๆที่รู้ว่าเพื่อนรักเนี่ย มีใจให้กับพี่ชายคนเก่ง แต่เจ้าหล่อนเนี่ยก็กระทำการตัดหน้าซะงั้นแหละ เพราะว่าพี่ปรมีเนี่ยนะ เจ้าหล่อนน่ะจะจีบไว้ซะเองไง
ใช่ดูสิดูให้หายโง่เลยนะเจ้าหญิงกับเจ้าชายโอ้ใช่ดูให้เต็มตาเลย สวยมาก โตสมัยแล้วเนาะปล่อยมันสักที โอ้ยเจ๋ง เห็นไหมล่ะ
ปล่อยฉัน จันเจ้าไม่ใช่คนทุเรศอย่างที่พวกเธอพูดปล่อย แล้วถ้าไม่ใช่เนี่ยทำไมเขาถึงชวนพี่ปารมีออกไปเต้นรำกันสองต่อสองอะแล้วก็ทิ้งเธอเนี่ยให้นั่งเหงาอยู่คนเดียวเลยนะจ๊ะที่รักจ๋า
พี่มะเดี่ยวคะ นั่นนุดีกับเจรศรีนี่คะ
ดูสิ เห็นหรือยัง
ดูดิ มีอะไรกันอะ
ก็ไม่มีอะไรนี่คะพวกเราแค่บอกหนูดีว่าขอให้สนุกกับงานคืนนี้ให้มากๆนะจ๊ะแค่นั้นนะคะ
ใช่ค่ะไม่มีอะไรเลยเนาะ
สนุกนะหนูดี ขอให้สนุกนะจ๊ะ
อย่าลืมเห็นหาคู่เต้นรำหล่อๆนะ
แต่ฉันว่าก่อนอื่นเนี่ย หาให้ได้ก่อนเถอะเนาะ
ดูดิ เป็นอะไรไหมอ่ะ ยายสามสาวพอยซันนั่นน่ะพูดอะไรกับเธอ
เปล่าหรอกจ้ะ ไม่ได้พูดอะไรเลย
แล้วทำไมหน้าซีดอย่างนี้ล่ะ
<laughs> นุดีเวียนหัวนิดหน่อยอะค่ะ <laughs> สงสัยจะดื่มพันมากไปนิดนึงอะค่ะ นุดีนี่ไม่ไหวเลยนะคะ <sighs> เอ่อ นุดี ขอตัวก่อนนะคะ
นี่บารมี ฉันว่านายหมดสัมปทานแล้วล่ะ
อะไรพี่ อะไรพี่นี่ผมยังเต้นไม่ครบเพลงเลยนะพี่
ตอนเนี้ยนายกับจันเจ้าดูเด่นมากในงานเลยนะ ดูดิ แขกในงานอะมองนายสองคนใหญ่เลย
โอ้ย ไม่เห็นรู้สึกเลยพี่และจันเจ้าก็น้องสาวผมนะ
อ่ารู้แล้วนะ นะฉันบอกว่าพอก็พอไปนั่งก่อน นะ
โห
นี่เธอเป็นอะไรไปอ่ะ
ก็ เต้นกับผู้ปกครองนี่คะ มันก็ต้องมีกระดากนิดหน่อย
วันนั้นเธอยังขอฉันเต้นรำอยู่เลยไม่เห็นเธอกระดากเหมือนวันนี้เลย
ก็วันนั้นเราเต้นกันสองคนนี่คะไม่ได้มีแขกเยอะแยะอะไรขนาดนี้นี่ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ ฉันเต้นกับคุณแล้วเนี่ย คนมันจะนินทาไหมคะ
เอาเฮ้ยมาเดียว แกเห็นดูดีไหมวะ
แกยังจะมีหน้ามาถามอีก แกเป็นคนทิ้งนุดีไปไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยทิ้งอะไรวะ
ไอ้มี พอแกเห็นจันเจ้าแต่งตัวสวยบาดใจขนาดนั้นเนี่ย แกก็ทิ้งนุดีทันที แล้วก็ไปเต้นรำกับจันเจ้า นี่ ตกลงเนี่ยแกคิดยังไงกับนุดีกันแน่วะ
อืม
ยิ้มอะไรคะ
ฉันอยากจะชมสุนทรพจน์ที่เธอพูดวันนี้ วันนี้เธอพูดได้ประทับใจมากเลย
แล้วฉันทำหน้าที่ของฉัน ดีไหมคะ
ฉันว่าดีเกินไปนะ
ดีเกินไป
อือฮึ วันนี้เธอดูสวย แล้วก็ดูสาวเกินไป
งั้นฉันก็ถือว่าเป็นคำชมแล้วกันนะคะถึงจะเป็นคำตำหนิก็ตาม ก็ไม่รู้ล่ะก็คุณบอกฉันเองไม่ใช่หรอ ว่านับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะฉันจะเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวไม่เป็นเด็กอีกต่อไปแล้ว
แต่ แต่ก็
แต่อะไรอ่ะ
ในฐานะที่ฉันเป็นผู้ปกครองนะ ฉันไม่อยากให้เธอเป็นผู้ใหญ่เร็วเกินไป แล้วฉันก็ไม่อยากให้ใครๆมองเธอด้วยสายตาแบบนี้ โดยเฉพาะพวกผู้ชาย
คนไหนล่ะคะ
ก็ทั้งนั้นแหละ ยิ่งจะปรมียิ่งแล้วใหญ่เลย
จันเอ๋ยจันเจ้า ขอข้าวขอแกงขอแหวนทองแดง